สวัสดีจ้า วันนี้จะพามามัดบัวนะจ๊ะ สำหรับคนที่ทำนาบัวหรือว่าคิดจะทำนาบัวนะคะ มาดูการมัดบัวในแบบฉบับง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือบัวดอกบ่อใหม่นะคะของเรา นี่เราจะใช้สูตร 3 3 4 3 นะคะ 3 4 3 เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ เลือกดอกบัวที่ขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะคะ สาม เลือกดอกที่ไล่เลี่ยกัน นี่ค่ะ ทำอย่างนี้นะ เนี่ย 3 2 3 2 นะ เสร็จแล้วมาเพิ่มนะคะ นี่มาเพิ่มตรงที่สามนี้นะคะ หนึ่งดอก อันนี้บัวแบบนี้คือบานไปแล้วนะคะ สำหรับเราบูชาพระใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเอาไปขายใช้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาบานแล้วค่ะ นี่นะคะ เนี่ยจะเป็น 3 3 3 แล้วนะ แล้วก็เพิ่มตรงกลาง นี่เป็นสี่ แบบนี้นะคะ เนี่ย 3 4 3 แบบนี้กำไว้ แล้วก็เอาหนังยาง อู้ ดอกใหญ่มากตัวนี้ นี่คือบัวบ่อใหม่นะ บ่อที่สี่ หนังยางประกบกันแบบนี้ มัด ทำอย่างนี้ นี่ นี่นะคะ นี่ ตรง 3 4 3 นะเนี่ย อาจจะเบี้ยวไปหน่อยนะ เพราะว่าเขาดอกใหญ่ เอาใบมาหน่อย นี่เลือกใช้ใบใหญ่ๆ แบบนี้นะจ๊ะ พับครึ่ง พับใบอย่างนี้นะคะ พับใบอย่างนี้แล้วก็เอารองแล้วก็พัน พันโดยรอบ แล้วก็หนังยางเหมือนเดิม ต่อกัน หมุน ตัดตรงนี้นิดนึง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วดอกบัว นี่นะคะ การมัดบัวของเราง่ายๆ ค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ